ยั่วไว้ยั่วไว้ โอ้โหอยากลงไปอยู่ตรงกลางจังเลย
มา
ดีดังตรงนี้นะครับเฮาส์สุพรรณบุรีครับที่นี่ที่เดียวครับ
ของเรานะครับ กิจกรรมยิ่งใหญ่วันของลานกระบือหรอกนะครับ
ผับมีระดับสำหรับคุณ
เข็มฉีดยาเสพติดชนิดฉีดเข้าเส้นใช้ร่วมกันไม่ได้เบียดเบียนนะครับ
ถึงแม้ไม่ใช่สาวบริสุทธิ์แต่ก็ภูมิใจที่สุดที่ได้เป็นชู้กับผัวชาวบ้านครับสำหรับสาวชุดดำทุกคน โอ้โหแน่นอน มานะครับสำหรับที่รอบแรกครับชุดแรกเท่านั้นครับคู่เดียวกับชุดที่สองครับ อยู่เป็นเพื่อนคุณเต็มรูปแบบเลยทีเดียวสำหรับค่ำคืนของวันพฤหัสบดีครับอับเฮาส์สุพรรณบุรี ผมดีเจบิวพร้อมด้วยโคโยตี้สาวสวยด้วยครับ โอ้โหสุดยอดฮะ มือไม่ว่าง นี่คือเทคนิคพิเศษนะครับห้ามลอกเลียนแบบครับ น้องเจนี่ครับ โอ้โหมีแบบพันห่อด้วย ลืมแบบพี่
ฉะนั้นนี่คืออนาคตของชาติครับแต่ไปพลาดพลั้งติดเชื้อเอดส์เข้าไปแล้วหมดอนาคตเลยจะไปเป็นอะไรก็เป็นไม่ได้โด เรื่องเอดไม่ผ่านนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเผลอไผลติดเข้ามาเชียวนะอนาคตท่านบอดมืดแน่นอนถ้าคุณไม่ติดเอดถึงท่านจะไม่ตายแต่เขาตรวจเชื้อติดเชื้อเอดท่านแล้วเขาก็ไม่ให้ท่านทำงานแล้วเพราะฉะนั้นอย่าเผลอนะครับจะทำอะไรก็ตามขอมีสติอย่าไปเที่ยวซุกซนนะครับเพราะฉะนั้นเอดติดต่อได้แค่3ทางนะครับเพศสัมพันธ์เข็มฉีดยาและก็แม่สู่ลูกเท่านั้นนอกนั้นไม่ติดนะครับกินข้าวก็ไม่ติดอาบน้ำด้วยกันก็ไม่ติดกอดกันก็ไม่ติดนอนจูบปากกันก็ไม่ติด นะติดทั้งน้ำลายก็ติดไม่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับโรคเอดส์ติด
นะครับ ตำบลเทพคาไฮเวย์นะครับ ตอนที่มาถึงแล้วนะครับเชิญรับเครื่องดื่มได้เลยนะครับ เดินเชิญ
ความรู้และตระหนัก ที่ป้องกันควบคุมลดการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสวันเกิดนักเรียน นักศึกษาและประชาชน ได้รับรู้ข่าวสาร และตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาการประชาสัมพันธ์ ให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป 4. เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุม และลดการติดเชื้อ
เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ประจำปี 2555 ครับ
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับทั้งครูอาจารย์และหัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องประชาชน และแขกผู้มี เย่ ได้รับเกียรตินะครับ ให้มาเป็นประธานใน ความสำคัญต่อความ ป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ และ ขอขอบพระคุณในหน่วยงานและองค์กรและพี่น้องประชาชน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรกระผมขอเปิดโครงการป้องกันและ
คนลานกระบือครับเป็นตัวแทนครับ คนผู้สูงวัยครับ มองกล้อง หมอจีมาหาช่องว่างตรงนี้ ที่คาวพาวเวอร์ซาวนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ร้านกมลเทพ ถ่ายภาพก่อนนะครับจะแนะนำรายนามผู้แสดง
เกือบไปแล้วยังไงนะคะ อยากไปใช่ไหมคะงั้นกอดอกค่ะ แต่อะไรแต่ตูก็ได้ค่ะ ไปเลย หน้าผากคันหูยิกยิก
ใครเอาไอโฟนมา ใครเอาไอโฟนมาเนี่ย แกนั่นแหละฉันว่าแกเอามา ไว้ของฉันเอง ฮัลโหล มามี ขอเรียนพิเศษอยู่ค่ะ อ๋อก็เรียนพิเศษฟิสิกส์ไงคะ
แม่ลองให้มาเลยนะลูกนะ
โอ้ยหนูกลับเสียงเห็นนั่นแหละค่ะ บอกนะครับ แกเขาเล่นตัวอย่างเงี้ยเอาเขาไปได้นะคือยูเชีย
เราเสา ที่ตั้งอยู่บนความสุจริตมิตรภาพขัตติยาประเพณี พืชทางสุจริตที่จะทำอันตรายแก่เรา จากนั้นทัพหงสาวดีทั้งหมดจะลงเข้าตีเมืองอโยธยา ซึ่งอโยธยากับหงสาจะเริ่มแต่บัดนั้น
ของข้างหน้านี้เราจะแจกทั้งหมดเลยจะไม่เหลือไว้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะแจกก็คงต้องให้ความรู้กันเสียก่อนเพราะไม่ฉะนั้นก็คงจะเสียเปล่า